วิทยุเนชั่นและ เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า เสนอรายการจับชีพจรโลกโดยสุทธิชัย หยุ่นและเทพชัยหย่อง
สนับสนุนโดย Ford Ranger ชนะทุกอุปสรรค My Car My Cash พร้อม มีรถก็มีบัตรกดเงินสด พร้อมใช้จากไทยพาณิชย์ บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชน เอส ซี บี เอส เอ็ม อี กล้าคิดก็กล้าให้ สอบถามโทร ศูนย์ สอง เจ็ด สอง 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 สอง
นักบุกเบิก คือคนที่ใช้ความแข็งแกร่งของใจ ขุดเจาะทุกอุปสรรค ไม่เคยยอมแพ้ให้กับข้อจำกัดใดๆ คือคนที่เอาความหวังของคนไทยเป็นแรงผลักดัน เอาความรุ่งโรจน์ของประเทศเป็นจุดหมาย มุ่งมั่น บุกเบิก ขยายแหล่งพลังงานของไทยไปทั่วโลก เพื่อคนไทยมีพลังงานใช้ไม่รู้จบ ปตท.สผ.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม นักบุกเบิกแหล่งพลังงานระดับโลกของไทย
ถ้าจะให้ธุรกิจ เอส เอ็ม อี เดินหน้าต้องทำยังไง
ต้องคิดใหม่ทำใหม่ จากแม่ค้าปลาทูคนหนึ่งก็เริ่มที่จะคิดฝันว่าเอ้ยทำยังไงจะขยายมีหลายๆสาขา และ เอส ซี บี ก็เข้ามาได้จังหวะพอดี เขานำเทคโนโลยีมาช่วยเราควบคุมเรื่องการเงินได้ดีขึ้น
คุณรมิดาพ่วงสิริ บริษัทบุญสิริโฟรเซนโปรดักต์จำกัด ผู้นำธุรกิจอาหารแช่แข็ง ลูกค้า เอส ซี บี เอส เอ็ม อี
ความสำเร็จที่คิดว่าไกล ตอนนี้มาอยู่ตรงหน้าแล้วค่ะ
จะเดินหน้าต้องกล้าเปลี่ยน เอส ซี บี เอส เอ็ม อี กล้าคิดไทยพาณิชย์ก็กล้าให้
สวัสดีครับก็ต้อนรับเข้าสู่รายการจับชีพจรโลกนะครับ เรื่องนี้ฟังดูแล้วก็คงไม่แตกต่างจากภาพยนตร์สายลับของฮอลลีวูดเท่าไหร่นะครับคุณสุริชัยครับ
ครับ
เอ็ดเวิร์ด สโนว์เดนนะครับอดีตเจ้าหน้าที่ของ ซี ไอ เอ มีหน้าที่ ในการไปล้วงข้อมูลนะครับจากผู้ต้องสงสัย ที่จะเป็นภัยต่อความมั่นคงของสหรัฐเนี่ย ก็ถือว่ามีประวัติการทำงานที่ ทำเป็นหนังได้เลยนะครับ
ใช่ครับ
นะครับทำงานซี
แต่ผมก็เชื่อว่าตอนนี้ฮอลลีวูดก็กำลังเตรียมการแล้วว่าจะทำเป็นหนังได้อย่างไร
ไอ เอครับ
เพราะว่ายิ่งกว่าเรื่องนิยายด้วยซ้ำไป นี่เป็นเรื่องจริงเลยนะครับ ล่าสุดนี่สโนเดนอยู่ที่มอสโกเตรียมจะบินออกจากมอสโกไปไหนยังไม่มีใครยืนยันใช่ไหมครับ
ครับนี่ก็เป็นคำถามใหญ่นะครับว่าเอ็ดเวิร์ด สโนว์เดนนั้นออกจากฮ่องกงได้ยังไง
ใช่ครับ
เพราะว่าสอง สองวันก่อนหน้าที่เขาจะบินออกจากฮ่องกงเนี่ย
อืม
ทางการอเมริกาก็ได้ตั้งข้อหาละนะครับที่เกี่ยวพันกับเรื่องของ อ่าการทำตัว ในลักษณะที่เข้าข่ายการให้ข้อมูลกับ คนอื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต
ใช่ครับ
นะครับซึ่งอยู่ในภายใต้กฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการสืบราชการลับอยู่นะครับ
อืม
ซึ่งตรงนี้แหละก็ทำให้ทางอเมริกันนี้ไม่พอใจเป็นอย่างมากนะครับมีคนสงสัยเหมือนกันนะครับมีการตั้งข้อสังเกตแม้แต่ประธานของ คณะกรรมาธิการของวุฒิสภาในอเมริกาที่ดูแลทางด้านข้อมูลข่าวกรองเนี่ย ก็ตั้งข้อสงสัยว่าทางการจีนรู้เรื่องหรือเปล่า เพราะว่าเรื่องนี้ถึงแม้ว่าจะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในฮ่องกงก็ตามนะครับฮ่องกงเป็นเขตปกครองพิเศษของจีนก็ตามนะครับแต่ว่า
อืม
ทางการอเมริกาก็เชื่อว่าเรื่องแบบนี้ถ้า จีนไม่ หลับตาสักข้างหนึ่ง
ครับ
หรือทำเป็นไม่รู้เนี่ยก็เป็นไปไม่ได้ที่นายสโนว์เดนนั้นจะออกจากฮ่องกงไปได้
เป็นไปไม่ได้เลย แล้วก็มีคนเชื่อว่าจีนเนี่ยเป็นคนบอกให้ฮ่องกงเนี่ยปล่อยตัวให้สโนว์เดนบินออกไปด้วยซ้ำไป เพราะว่าจะได้แก้ปัญหาอย่างน้อยสองข้อครับ ก็ข้อที่หนึ่งก็คือว่าความสัมพันธ์ของปักกิ่งกับวอชิงตันจะได้ไม่เลวร้ายไปกว่านี้ ถ้าสมมติว่าสโนว์เดนยังอยู่ในฮ่องกง สหรัฐกดดันให้ฮ่องกงส่งตัวกลับไป แล้วถ้าจีนยอมส่งไป หรือว่าจีนไม่ยอมส่งไปก็ตาม หรือฮ่องกงไม่ยอมส่งก็ตามเนี่ย ก็จะมีปัญหาระหว่างวอชิงตันกับปักกิ่งพอสมควรทีเดียว เพราะอย่าลืมนะครับว่า ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงของจีนกับประธานาธิบดีโอบามาสหรัฐเนี่ยไปเจอกันที่แคลิฟอร์เนียเมื่อ ต้นเดือนนี้ ต่างคนต่างก็แลกเปลี่ยนเรื่องนี้กันอย่าง เปิดเผย และทำให้ตอนนี้สีจิ้นผิงสามารถบอกกับโอบามาได้ว่าที่คุณกล่าวหาว่าจีนไปแอบโจมตีทางไซเบอร์คุณเนี่ยเรื่องจริงมันตรงกันข้ามแล้วนะ ที่สโนว์เดนออกมาเปิดเผยเนี่ยสหรัฐต่างหากล่ะที่มาล้วงความลับของจีนผ่านออนไลน์ ซึ่งแน่นอนครับว่าเรื่องนี้ทำให้จีนมีอำนาจต่อรองมากยิ่งขึ้น ในความรู้สึกของจีนเนี่ยผมเชื่อว่ายังไงยังไงเนี่ยก็ต้องให้สโนว์เดน ไม่เป็น ประเด็นที่ต้องต่อรองกับสหรัฐ
ครับ
เพราะว่าถ้าหากสหรัฐยืนยันว่าต้องส่งตัวกลับ และฮ่องกงนี่ก็มีสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนกับสหรัฐนะครับ แต่ว่าถึงแม้ว่าจะมีแนวทางฮ่องกงเองบอกว่าก็ปล่อยไปตามกฎหมาย แต่ฮ่องกงก็อ้างว่าคำขอจากสหรัฐนั้นยังไม่สมบูรณ์ ฉะนั้นจึงยังส่งตัวสโนว์เดนกลับไปไม่ได้ รัฐบาลจีนถึงแม้ว่าจะได้ใช้สโนว์เดนเป็นอาวุธตอบโต้สหรัฐเนี่ย แต่ก็คงไม่ถึงขั้นที่จะ กักตัว
ครับ
เอาไว้เพื่อที่จะเป็นอำนาจต่อรอง เพราะว่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็จะกลายเป็น ข้อพิพาทเรื่องใหม่ระหว่างสหรัฐกับจีน ซึ่งจีนก็คงรู้แล้วว่ามันไม่คุ้ม กับค่าเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นทางการเมืองทางการทูตก็ได้ถ้าทำเช่นนั้นครับ
ครับตอนนี้ก็ยังไม่แน่ชัดนะครับว่า เป้าหมายต่อไปของสโนว์เดนคือที่ไหนนะครับถึงแม้ว่าจะมีข่าวก่อนหน้านี้ว่าเขา อาจจะขอลี้ภัยไปไม่คิวบาหรือเวเนซุเอลานะครับหรือว่าประเทศอิควาดอร์ ตอนนี้ก็กำลังรออยู่นะครับว่านายสโนว์เดนจะออกเดินทางจากมอสโกไปที่จุดมุ่งหมายที่ไหนบ้างนะครับ
ล่าสุดเนี่ย บี บี ซี News บอกว่า ออกไปจากมอสโกเที่ยวบินบ่ายนี้ครับ จะไปที่เมืองหลวงคิวบาก่อนฮาวาน่าแต่นั่นคงไม่ใช่จุดหมายปลายทางนะครับ
ครับ
จุดหมายปลายทางนี่อาจจะเป็นเอกวาดอร์ หรือเวเนซุเอลาซึ่งอดีตผู้นำฮิวโกชาเวสเนี่ยเป็นศัตรูคู่อาฆาตสหรัฐอยู่
ครับ
แม้กระทั่งเอกวาดอร์ก็เถอะครับ ประธานาธิบดีคนปัจจุบัน ก็เป็นเพื่อนของฮิวโกชาเวสมาก่อน
ใช่ครับ
แล้วก็พยายามที่จะแสดงตนว่าไม่กลัวสหรัฐ ก็เป็นไปได้ว่าเอกวาดอร์นี่จะให้สโนเดนลี้ภัย เพราะว่าได้รับการประสานงานจากจูเลียน อัสซานจ์เจ้าของเว็บไซต์ WikiLeaks ซึ่งได้ซ่อนตัวอยู่ในสถานทูตเอกวาดอร์ที่กรุงลอนดอนมาหนึ่งปีเต็มๆ เขาบอกว่า ตัวจูเลียน อัสซานจ์เนี่ยเป็นคนจัดให้กับ เอ็ดเวิร์ด สโนเดนบินไปมอสโกได้ซ้ำไป
อืม
และผมก็เชื่อว่ามีการติดต่อระหว่างตัวอัสซานจ์ กับรัฐบาลของเอกวาดอร์ที่จะขอให้สโนเดนเนี่ยได้บินไปที่เอกวาดอร์และขอลี้ภัยที่นั่นได้ เรื่องนี้ถ้าจริงก็จะเป็นปัญหาหนักพอสมควร ระหว่างรัสเซียกับอเมริกา เพราะว่ารัสเซียยอมให้สโนเดนบินมาลงที่มอสโกแล้วก็ปล่อยให้ออกไปได้เนี่ย
ใช่ครับ
สหรัฐก็ต้องถามว่าเอ๊ะนี่รัสเซียทำไม ไม่ช่วยผมเลยอ่ะทำไมไม่กักตัวสโนเดนเอาไว้ส่งตัวกลับมาให้กับสหรัฐล่ะ ซึ่งแน่นอนครับว่า รัสเซียกับสหรัฐนั้นถ้ามีเรื่องนี้เข้ามาอีกก็จะทำให้เกิดประเด็นขัดแย้งมากยิ่งขึ้น ทั้งจีนเองทั้งรัสเซียเองก็คงไม่อยากมีเรื่องกับสหรัฐในเรื่องนี้ก็เลยรีบบอกว่าสโนเดนคุณรีบบินออกไปซะเถอะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ก็อยู่ที่นี่นานเนี่ยเดี๋ยวผมจะมีปัญหากับสหรัฐซึ่งมันไม่คุ้มกับเรื่องที่กำลังเกิดขึ้น ฉะนั้นเรื่องนี้เราต้องดูว่าสโนเดนถ้าลงคิวบาจริงเนี่ยลงไปที่เมืองฮาวาน่าเมืองหลวงคิวบาจริงจากนั้น จะสามารถบินไปที่เอกวาดอร์หรือไม่
ใช่ครับน่าสนใจมากว่าถ้ากระแสข่าวที่บอกว่านายจูเลียน อัสซังนะครับซึ่งเป็นผู้ก่อตั้ง WikiLeaks เนี่ยอยู่เบื้องหลังของการช่วยเหลือให้นายสโนเดนออกจากฮ่องกง บินไป มอสโกนะครับแล้วก็บินต่อไปยังฮาวาน่าแล้วก็ไปลงที่เอกวาดอร์ได้ตามแผนวางไว้เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากเลย
อืม
ว่าจูเลียน อัสซังซึ่งขณะนี้ถือว่าเป็นผู้ลี้ภัยอยู่ในสถานทูตเอกวาดอร์ในกรุงลอนดอนเนี่ย สามารถอยู่เบื้องหลังของการสั่งการนะครับให้ช่วยเหลือนายสโนเดนซึ่งถือว่าเป็นคนที่ทางอเมริกาต้องการมากที่สุด
อืม ครับ
นะครับแล้วก็อเมริกานี่ก็มีเครือข่ายนะครับมีอำนาจเยอะทีเดียวในการที่จะสกัดกั้นหรือขอให้ประเทศที่เป็นมิตรเนี่ย
อืม
ช่วยกักตัวในสโนเดนได้แต่ว่าทำไปทำมาในในจูเลียน อัสซังเนี่ยกลับสามารถที่จะ ทำในสิ่งที่อเมริกาเนี่ยทำไม่ได้มากกว่านะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีข่าวว่าทางวอชิงตันก็ได้ขอไปทางมอสโกนะครับว่าให้ช่วยหาทางหรือพิจารณา
อืม
ทุกวิถีทางในการที่จะสกัดกั้นไม่ให้นายสโนเดนนั้นบินออกจากมอสโกได้หรือเปล่านะครับซึ่งก็ถ้าฟังดูจากข่าวล่าสุดนะครับก็แสดงว่าคำขอของอเมริกานี้ไม่ได้ผลนะครับ
ใช่ อืมครับ
คำถามก็คือว่าทำไม นายสโนเดนจึงมีเป้าหมายไปที่เอกวาดอร์นะครับ
อืม อืม
ตามจริงเอกวาดอร์นั้นก็เป็นประเทศที่มี รัฐบาลที่เป็นฝ่ายซ้ายนะครับเป็นสังคมนิยมเนี่ย แล้วก็รัฐมนตรีต่างประเทศของ เอกวาดอร์นะครับซึ่งไม่กี่วันก่อนหน้านี้จำได้ไหมครับว่าไปพบกับจูเลียน อัสซานจ์ที่สถานทูตเอกวาดอร์ในกรุงลอนดอนนะครับ
ใช่ไปที่สถานทูต ก็แสดงชัดเจนจุดยืนของเอกวาดอร์เนี่ยก็คืออยู่ข้างคนที่ แฉความลับทางราชการของสหรัฐนี่แหละ รัฐมนตรีต่างประเทศเอกวาดอร์คนนี้นะครับริคาร์โด ปาติโน อาโรคาเนี่ยก็ทวีตนะ
ครับ
ก็เล่นทวีตด้วยนะครับเขาทวีตเมื่อวันอาทิตย์บอกว่าตอนนี้ได้รับคำร้องขอที่จะ ลี้ภัยการเมืองจากสโนเดนและรัฐบาลเอกวาดอร์นี่นะครับ แล้วก็ คำแถลงจาก WikiLeaks ของจูเลียน อัสซานจ์ก็บอกว่าสโนเดนเนี่ย กำลังจะไปมุ่งสู่สาธารณรัฐเอกวาดอร์ โดยผ่านเส้นทางที่ปลอดภัยเป้าหมายคือขอลี้ภัยที่เอกวาดอร์นี่แหละครับ
ครับ
ฉะนั้นค่อนข้างจะเชื่อได้ครับว่าเป้าหมายสุดท้ายคือไปที่เอกวาดอร์ ซึ่งถ้าเอกวาดอร์สามารถที่จะประกาศว่าพิจารณาให้ลี้ภัยทางการเมืองแล้วก็เอกวาดอร์ก็จะตั้งตนเป็นศัตรูของสหรัฐทีเดียวครับ
ครับ
สหรัฐจะมีทางออกอย่างไรจะไป จัดการกับเอกวาดอร์หรือไม่อย่างไรเนี่ยเป็นเรื่องที่น่าสนใจผมไปตรวจดูแล้วครับคุณเทพชัยว่าแล้วก็มีสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนกันไหม
ครับ
ระหว่างสหรัฐกับเอกวาดอร์ ปรากฏว่ามีครับ แต่ว่าในนั้นเนี่ยมีมาตราหนึ่งซึ่งเขียนเอาไว้ว่าการส่งตัวผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ยทำได้ ทุกกรณียกเว้นในกรณีที่ว่าเป็นความผิดที่อาจจะเป็นประเด็นการเมืองคือพูดง่ายๆว่าถ้าเป็นเรื่องการเมืองแล้วก็เอกวาดอร์จะสงวนสิทธิ์ที่จะไม่ส่งผู้ต้องสงสัยนั้นกลับไปยังสหรัฐครับ
ครับ ครับและดูเหมือนว่าทางรัฐบาลของเอกวาดอร์เนี่ยก็มองเรื่องนี้นะครับว่าเป็นเรื่องของการเมืองอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้น
อืม
โอกาสที่จะให้ที่พักพิงกับนายสโนเดนในเอกวาดอร์นั้นก็มีสูงนะครับ บี บี ซี เขารายงานว่าอย่างนี้ครับก็บอกว่าผู้สื่อข่าวที่ตามเรื่องนี้อยู่ของ บี บี ซี นะครับได้ข้อมูลที่
ครับ
ระบุค่อนข้างน่าเชื่อถือได้ว่าอาจจะมีความร่วมมือกันระหว่าง จีนรัสเซียแล้วก็เอกวาดอร์ นะครับในการช่วยให้นายสโนเดนนั้นออกจากฮ่องกงไปได้นะครับเพราะว่า
อืม
ทางจีนกับรัสเซียก็คงไม่อยากรับเผือกร้อนนี้ไว้นะครับเอกวาดอร์ก็น่าจะเป็นประเทศที่น่าจะจัดการเรื่องนี้ได้ดีที่สุดเพราะว่าก็มีจุดยืนชัดเจนอยู่แล้วนะครับเพราะว่า
ใช่ อืม
ประธานาธิบดีของเอกวาดอร์นายราฟาเอล คอเรียนะครับซึ่งเป็นนักเศรษฐศาสตร์หัวเอียงซ้ายเนี่ย
อืม ครับ
ก็มักจะออกมาวิพากษ์วิจารณ์สหรัฐบ่อยๆ
อืม
นะครับโดยเฉพาะบทบาทของอเมริกาในอเมริกาใต้นะครับซึ่งนายราฟาเอล
ครับ
คอเรียก็มองว่ามีลักษณะที่ออกมาในเชิงเป็นจักรวรรดินิยมนะครับเพราะฉะนั้นเอกวาดอร์ก็ดูเหมือนว่าพร้อมที่จะให้ที่พักพิงแก่นายสโนเดนอย่างแน่นอนนะครับ
อืม อืมเรื่องนี้ก็จะกลายเป็นเรื่องที่ไม่จบง่ายๆเพราะว่าขนาดกรณีของจูเลียนอาซาชนี่ก็ปีหนึ่งแล้วนะครับ
ครับ
สหรัฐก็ทำอะไรไม่ได้นอกจากจับ ทหาร พลทหารที่ชื่อแมนนิงเนี่ยไป เป็นผู้ต้องหา ถึงตอนนี้ก็ยังขึ้นศาลอยู่ ก็ยังไม่มีคำตัดสินออกมา แต่ว่าจูเลียนอาซาชเนี่ยมีกรณีมากกว่าแค่มีประเด็นกับสหรัฐนะครับ ที่สวีเดนก็ต้องการตัวเขา
ใช่ครับ
ในข้อหา เกี่ยวกับไม่เกี่ยวกับเรื่องความลับราชการเลยนะครับ เกี่ยวกับผู้หญิง เกี่ยวกับที่ผู้หญิงกล่าวหาว่าเขาไปลวนลามทางเพศอะไรทำนองนั้น แต่ว่าตอนนี้ก็กลายเป็นพระเอกสองคนละกลายเป็นเป็นพระเอกคู่แล้วนะเรื่อง
ใช่ครับ
whistleblower หรือว่าคนเป่านกหวีดที่เอาความลับราชการสุดยอดมาเปิดเผยก็คือจูเลียนอาซาชหนึ่งและ เอ็ดเวิร์ดสโนเดนอีกหนึ่ง สองคนนี้ เป็นมิตรกับอีเควดอร์อีเควดอร์ก็ให้ทั้งสองคนเนี่ยมาพำนัก อยู่ภายใต้การคุ้มครองของกฎหมายตัวเอง ผมก็ไม่แน่ใจว่าสหรัฐเนี่ยจะทำอะไรได้ จะไปฟ้องใครหรือว่าจะไปบอกตำรวจสากล ให้บังคับให้อีเควดอร์จะต้องปล่อยตัวทั้ง จูเลียนอาซานจ์และตัวเอ็ดเวิร์ดสโนเดนได้หรือไม่อย่างไรนะครับ
ครับ
ก็เป็นเรื่องน่าปวดหัวมาก ที่สหรัฐเองตอนนี้โอบามาเองก็ไม่ได้พูดอะไรชัดเจน แต่ปล่อยให้ เอ็น เอส เอ National Security Agency หรือสำนักงานความมั่นคงแห่งชาติเนี่ยเป็นคนโวยวาย แล้วก็บอกว่าการที่ฮ่องกงปล่อยให้สโนเดนออกนอกประเทศได้เนี่ยเป็นเรื่องที่เสียหายเป็นเรื่องที่สร้างความกระอักกระอ่วนใจให้กับสหรัฐอย่างยิ่ง
ใช่ครับ
ไม่ควรทำเช่นนี้ เราจะพยายามทุกวิธีทางที่จะตามไล่ล่าตัวของเอ็ดเวิร์ด สโนเดนกลับมาให้ได้ ผมก็แน่ใจว่าฮ่องกงก็จะต้องพยายามใช้ประเด็นกฎหมายละว่าที่ให้สโนเดนออกนอกประเทศเนี่ยไม่ใช่เพราะไม่ทำตามสนธิสัญญาส่งผู้ร้ายข้ามแดนที่มีกับสหรัฐ แต่เพราะว่าสหรัฐเนี่ยไม่ได้ทำคำร้องขออย่างเป็นทางการหรือว่าสมบูรณ์ ยังขาดประเด็นของการอธิบายชี้แจงว่าความผิดของสโนเดนนั้นเนี่ยเข้าข่ายอะไรอย่างไร เพราะว่าท้ายที่สุดเนี่ยถ้าอีเควดอร์ตีความว่าเป็นนักโทษการเมืองนะสมมติเขาบอกเขาลี้ภัยการเมืองเพราะว่าเป็นความพยายามที่จะ
ครับ
กลั่นแกล้งหรือว่าไปทำให้เขาเสียเสรีภาพทั้งๆที่เขาทำตามหน้าที่ หรือว่าเปิดเผยข้อมูลที่โดยรัฐธรรมนูญสหรัฐแล้วควรจะเปิดเผยเนี่ยนะ
ครับ
ผมว่าก็เป็นเรื่องที่ต้องโต้เถียงกันอย่างกว้างขวางและก็ยืดเยื้อทีเดียวแหละครับ
ครับ มีข่าวล่าสุดมานะครับว่าทางการอเมริกาก็ได้ยกเลิกพาสปอร์ตของนายสโนเดนแล้วนะครับและที่ผ่านมา ทางอเมริกาก็พยายามที่จะวาดภาพว่าทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเรื่องของความมั่นคง เป็นการกระทำที่เข้าข่ายการละเมิดกฎหมายทางด้านกฎหมายอาญานะครับซึ่ง
ครับ
ก็ชัดเจนว่าระมัดระวังที่จะไม่ให้มีภาพว่าเป็นเรื่องการเมือง
อืม
แต่ว่าการที่มีผู้นำทางด้านการเมืองทั้งพรรครีพับลิกันทั้งพรรคเดโมแครตออกมากล่าวหานายสโนเดนว่ามีการกระทำที่เข้าข่าย ทรยศต่อประเทศชาติ
อืม
นะครับก็ทำให้ หลายคนที่มองเรื่องนี้อยู่บอกว่าอาจจะเป็นการ ทำให้อเมริกาเนี่ยไม่สามารถหลีกเลี่ยงในการทำให้คดีนี้กลายเป็นเรื่องการเมืองได้
ใช่
ครับเพราะถ้าเป็นเรื่องการเมืองเมื่อไหร่เนี่ยโอกาสที่จะขอให้มีการส่งตัวกลับประเทศเนี่ยอาจจะยากขึ้นนะ
ใช่ครับ
เพราะว่ามันจะไปละเมิดกับกฎหมายของประเทศที่นายสโนเดนนั้นจะไปพักพิงอยู่หรือว่ามันอาจจะทำให้
อืม
กฎหมายหรือความร่วมมือหรือสนธิสัญญาเรื่องส่งผู้ร้ายข้ามแดนเนี่ยก็จะมีเรื่องของประเด็นทางด้านการเมืองเนี่ย
อืม
เป็นตัวขัดขวางอยู่เพราะฉะนั้น
อืม
ก็มีคนสังเกตนะครับว่าการที่นักการเมืองอเมริกันออกมาโวยวายเรื่องนี้มากเกินไปเนี่ยมันไม่ส่งผลดีกับอเมริกามากนักโดยเฉพาะอย่างยิ่งไม่เป็นผลดีต่อความพยายามที่จะให้ประเทศทั้งหลายเนี่ยกักตัวหรือส่งตัวนายสโนเดนเนี่ยกลับไปที่อเมริกานะครับ
อืม ถูกต้องครับนี่คือประเด็นร้อนที่ผมว่ายังจะเป็นข่าวไปอีกหลายวันทีเดียวแหละครับเพราะว่าสหรัฐก็ ไม่กล้าทำอะไรดุเดือดรุนแรงประกาศข่มขู่ใครขณะเดียวกันไม่ทำก็ไม่ได้นะครับถ้าไม่ทำเนี่ยก็จะมี
ครับ
คนที่ทำงานอยู่ใน ซี ไอ เอ ใน เอ็น เอส เอ เนี่ยที่อาจจะเอาเอกสารลับอะไรมาเปิดเผยเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ซึ่งก็แน่นอนว่าจะเป็น เรื่องที่อ่อนไหวและจะทำให้ วงการสืบราชการลับไม่ใช่เฉพาะสหรัฐนะครับทั่วโลกเนี่ยก็จะมีปัญหาตามมา จะเล่าให้ฟังต่อไปว่าที่อังกฤษก็มีปัญหาคล้ายๆกันนะครับเพราะว่าเขาบอกว่าไอ้หน่วยสืบราชการลับของอังกฤษเนี่ยก็ทำงานใกล้ชิดกับ เอ็น เอส เอ ซี ไอ เอ สหรัฐในเรื่องนี้พอสมควร
ใช่ครับ
พรุ่งนี้จะมาเล่าให้ฟังต่อครับ
ครับ สถานการณ์หมอกควันในมาเลเซียสิงคโปร์เนี่ยก็ยังท่าทางจะรุนแรงอยู่นะครับโดยเฉพาะในมาเลเซียเนี่ยวันนี้ทั้งวัน
ครับ
สภาพอากาศนี่ค่อนข้างย่ำแย่นะครับสิงคโปร์อาจจะดีขึ้นหน่อยหนึ่ง
ครับ
นะครับแต่ว่าในอินโดนีเซียนั้นความพยายามในการที่จะดับไฟป่าซึ่งเป็นสาเหตุของหมอกควันเนี่ยดูเหมือนว่าไม่ได้ผลเท่าไหร่นะ
อืม
พยายามทำฝนเทียมเพื่อไปดับไฟป่าเหล่านี้ ในหลายจุดนะครับ ก็บอกมีเป็นสิบสิบจุดนะ
ใช่ครับ
ข่าวบางข่าวบอกว่าเป็นเกือบร้อยจุดที่ซ้ำไปที่มีไฟป่าเกิดขึ้นนะครับ
อืม ครับเวลาช่วงนี้เราคงหมดแล้วนะครับถ้าจะไงพรุ่งนี้เช้าทาง
ครับ
เอฟ เอ็ม เก้าสิบจุดห้า นี้จะมาเล่าถึงเรื่องหมอกควันที่ทั้งสิงคโปร์และมาเลเซียและทางใต้ของไทยเราด้วยครับ
ได้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สถานีวิทยุกรมการพลังงานทหาร พลังงานทหาร พลังการทัพไทย